สวัสดีครับ ผมตู่จากเพจ Ford SCT by ตี๋ตู่นะครับ ตอนนี้ก็มี สอง ช่องทางในการติดต่อนะครับ ของทาง Channel YouTube ก็จะเป็นเอ่อ Ford SCT นะครับ กับทางแฟนเพจนี่ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ SCT by ตี๋ตู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูตัว Wildtrak ตัวนี้สีดำกันว่าตัวนี้มีแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าท่านนี้นี่แต่งไม่ได้เยอะนะครับ เอาแบบว่าหล่อแบบสุขุม นะครับหล่อแบบเข้มๆ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ก็อย่างแรกเลยที่ผมจะพามาดูก็คือเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโลโก้ Ford จะติด มาจากโรงงานเลย ด้านหน้านี่ก็จะมีตัวกล้องกล้องมองด้านหน้านะครับ อ่าส่วนด้านล่างไล่ลงมานะครับ ด้านล่างไล่ลงมาก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง สาม สี่ จุด ก็จะมีซ้าย สอง ขวา สอง ส่วนด้านล่าง ข้างล่างใต้ท้องรถนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวห่วงลากจูงทั้งสองข้างมีทั้งซ้ายและขวา คราวนี้มาดูที่ตัวไฟหน้า ตัวไฟหน้าของตัว Wildtrak ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัว C เราเรียกว่าเป็นไฟ C Clamp นะครับ ส่วนไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกแล้วก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบไฟแบบอัจฉริยะ ก็คือถ้าลูกค้าเลี้ยวซ้ายก็เปิดซ้าย เลี้ยวขวาก็เปิดขวา ครับผม อ่า ต่อมานะครับ ตัวซุ้มล้อเนี่ยเราเพิ่ม เป็นตัวครอบซุ้มล้อตัวแต่งแบบ หก นิ้วนะครับ แล้วก็พร้อมมามาพร้อมกับหมุดเงิน เพิ่มความสวยงามไป คราวนี้เรามาดูที่ยาง ครับผม ยางเนี่ยจะเป็นยางออฟโรดของ อาร์เมด ขอบ ยี่สิบ นะครับ ออฟเซ็ตเนี่ย ยี่สิบ เหมือนกัน ส่วน ตัวยางตัวยางนี่มาพร้อมกับโตโยไทเอ่อ โตโยไทขนาดยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งจะบอกว่าคันนี้เนี่ยยก ยกสองนะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเรา ก็จะเพิ่มความสวยงามในการในการขับขี่ด้วย คราวนี้เราดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยแก้มข้างนี่ก็จะเป็นตัวอักษรเทอร์โบ ซึ่งในตัวของ Ford Ranger เนี่ย ตัวยกสูงทั้งตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวท็อปก็จะมีตัวเทอร์โบมาให้เลย แล้วก็พิเศษสำหรับตัวขับสี่ก็จะเป็นเทอร์โบคู่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นซิงเกิลเทอร์โบก็คือเทอร์โบเดี่ยวอ่าเรามาต่อกันที่ตัว กระจกมองข้าง กระจกมองข้างนี่อันนี้จะมีไฟไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีทั้งซ้ายและขวา แล้วก็จะมีกล้องกับไฟส่องด้านล่างนะครับ กล้องตัวนี้ก็คือช่วยจับ วัตถุที่มา ขนานหรือวัตถุที่อยู่ใกล้ๆกับตัวรถด้านข้าง มาที่มาที่บันไดกันลื่นนะครับ บันไดกันลื่นอันนี้ก็ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะมีตัวตัว ผมจะเรียกว่ายังไงเดี๋ยวตัวร่องอ่าเขาทำร่องมาให้เวลาเราขึ้นรถเนี่ยจะได้ไม่ลื่นนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับ ลูกค้าก็ใส่เพิ่มมานิดหน่อย ในส่วนของมือจับเนี่ยลูกค้าก็จะใส่เพิ่มมาตัวที่เป็นเบ้ามือจับ ก็สไตล์ Ranger ครับผม อันนี้ไม่มีอะไร ส่วนที่ติดมาจากโรงงานก็คือเป็นตัว signature ของทาง Ford Wildtrak ก็จะเป็นหนึ่งเลยก็คือ rack หลังคาสองคือ roll bar ที่ติดมาจากโรงงาน มีมาให้เลย อืม คราวนี้เรามาดูช่วงด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายของทาง Wildtrak ที่เป็นตัว Next Gen เนี่ยว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ที่ติดมาจากโรงงานเลยก็คือบันไดทางขึ้นด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเพิ่ม พื้นที่ในการขึ้นหรือลงท้ายกระบะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเนี่ยเอาของขึ้นรถเนี่ยเวลาเอาฝาท้ายลงมาปุ๊บเนี่ยในการเหยียบกระบะขึ้นลงเนี่ยพื้นที่ในการขึ้นน่ะมันมีน้อย ตัวเหยียบด้านหลังเนี่ยมันมีน้อย เขาก็เลยเสริมตัวเหยียบด้านข้างนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในตัวของ ไฟท้าย ตัวนี้ไฟเบรกก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับตัวครอบสีดำ ด้านกันชนด้านท้าย กันชนด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์มาให้ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ เหมือนด้านหน้าเลยซ้ายสองขวาสอง ก็จะมีหมดสี่จุด มาพร้อมกับกล้องมองหลังเหมือนกัน อ่า ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังโลโก้ Ford เหมือนเดิมนะครับ แต่พิเศษด้านฝาฝาฝากระโปรงท้ายเป็นตัวตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊ม นะครับ เป็นตัวเอ่อผมจะเรียกว่า เรียกว่าปั๊มไม่ได้ปั๊มนูนนะครับ ปั๊มลงไป ก็จะมีลวดลายมีลายเส้นของเขาอยู่ อ่าคราวนี้มาดูที่ฝาท้ายเรามีเพิ่มเติมอะไรบ้าง ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ อันนี้ทางตัว Wildtrak เนี่ยก็เพิ่มออปชันที่เขาเรียกว่า Easy Lift ตัวนี้จะช่วยในการผ่อนแรงในการยก ขึ้นหรือลงฝาท้ายกระบะเนี่ย ช่วยผ่อนแรงได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็สามารถที่จะยกได้เลยนะครับ มือเดียว ง่ายๆเลยครับ เบามาก อ่า คราวนี้มาดูในส่วนของตัวออปชันที่เพิ่มเข้ามาด้านท้าย ก็คือเป็นตัวปลั๊ก ต่อไฟนะครับ อ่าตัวนี้เรามีไฟลงกาวให้ด้วย ซึ่งจะมีทั้งไฟ เอ ซี และ ดี ซี ซึ่งไฟ เอ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ max อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ส่วนไฟ ดี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ max อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ตัวนี้ลูกค้าใช้ได้นะครับ ใช้ได้แต่ไม่ใช่ว่าเอาไปแบบโอ้โหใช้งานหนักหุงข้าวต้มน้ำที่ใช้กับเครื่องเครื่องที่ใช้ทำความร้อนมากๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแบตจะพังเอาแต่ถ้าลูกค้าใช้แบบว่าเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กหรือชาร์จ โทรศัพท์มือถืออย่างนี้ใช้ได้ครับ ยังใช้ได้อยู่ อืม ก็ ภายนอกนะครับ ภายนอกก็จะประมาณเท่านี้ ส่วนในเรื่องเดี๋ยวภายในเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้านะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทางลูกค้าเนี่ย เขาจะมาดูรถแล้วผมต้องไปต้อนรับทางลูกค้าก่อน นะครับก็ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยข้อติชมเนี่ยก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาในเพจของ เอส ซี ที by ตีตู่หรือจะคอมเมนต์มาในช่อง YouTube นะครับ เอส ซี ที เหมือนกันก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมให้ลูกค้าได้ชมรถกันอีกเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ ร้อน